เมื่อมี 11 บูย่าเข้ามาเล่นด้วยอยู่ในตี้ เรามาดูกันว่าคลิปนี้นะคะ พี่พายจะทำบูย่าเขาแตกไหม เราจะได้ที่หนึ่งอีกไหม เราไปดูคลิปกันเลย
ใช่พี่ ระวังนะ โทษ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 จริงอ่ะ
ใส่จับดิใส่พวกของแต่งปืนให้ดีอะครับ โอ้โห โบบะ
โอ้ให้ได้เล่นน้อย อืม ให้พายข้างบนนู้นสี่ตัวเลยนะพี่ โอ้ยเอาโอ้โห พายโดนนอก
แม่งเอ
ฝากหนึ่งคน้
วง
ย
ดูเล่นไหม555
อย่าลงอย่า นอกวงกำลังมา
พายพันยาทำไปนะโอ้ยวงเข้าเฟสแล้ว เข้าวงให้ได้
สู้ๆค่ะพี่พาย
อ่า พี่พายตายวงอ่ะ
นอกวงอย่างเยอะ พันยา
โอ้ยใครอยู่มีตัวอยู่นอกอ๋อ
พี่พายพันยาพี่
โอ้ AW อยู่ตรงนี้ โอ้ยมันมาจากไหนวะ สองตัว
วงไม่ใจดีเลย
ตายวงตัวหนึ่งเหลือตัวเดียว
พี่พายไม่มียาแล้วเหรอเฮ้ยใครดันมาหากูวะ
ใครวิ่งมา
ตัวเดียว
โอ้ ปะ โอ้ก่อนก่อนนะ
รอดมาอย่างจึ้ง555
มีตัวมา
โอ้โหระวังพี่
พี่บูธ
ไอ้
แดดหมด
ไปไหนพี่
นั่นครบ
ผมแดดหมดผมแดดหมด
บูธเน็ตพี่บูธเน็ตปิงพี่ปิดไอวอลก่อน
โอ้ย
น่าจะหยุดแล้ว พี่ผ่านยาเรื่อยๆแล้วพี่ไม่ต้องออกกับมันมีตัวโขโมยรถ่
มันขโมยรถพี ผมไปไหนอ่ะ
พันยา
ข้างหน้า
อืม
โอ้ยชนะ
โอ้ฮะ
รถมันยิงขายิงขา
ปีนยิงค่อยเด็ดอ๋อ ตัวนี้ตัวเดียว เข้าในบ้าน อ๋อขายหลัง
หลัง
เนียนเลยวะ ปีรอบพี่ตัว ปีรอบก่อนพี่ปีรอบก่อน โอ้ย นัดเดียวพี่ เล่นเลยพี่ โอ้ไดโลโอ้โหไดวอลพี่
โอ้เศษ
เออ
เศษ เศษหมดพัน้ยาพี่พาย
โอ ย
นั้นแหละ
เศษหมดเลยมั้งน่ะ
ตัวนั้นใช่ใช่
มาแล้ว
แต่สองตัวนั้นแหละ
แดดจะหมดแล้ว แดดพี่พายหมดแล้ว
ทำยาง เอาแม่งสองตัวนั้น
แดดหมดนะ
เอ้ย MPT 0ไหวพี่
ตั้งไอ้บอก สวยพี่ซ้ำเอาไอ้บอก
ตามเอา
ไอ้บอกพี่
สไน
สวย รอก่อนได้พี่อิดเลดแดดจะมาแล้ว
พันยาพันยาพันยาหมดเลย
ตามพันยา
ยาหมดหรอ พัน
พี่โหลด
อืม
โอ้ย
ไหมอ๋อไอ้บอไอ้บอ ไอ้บอลอยพี่โหลอย
โอ้ย
สู้ๆ
สวย
เฮียเอ้ย
นะคะ
ปั๊มยาเลยพี่ ทันอยู่ทัน
รอแดด
เล่นเลยเล่นเลยพี่เล่นเลยเล่นเลย
เล่นเลยเล่นเลยไปเล่นเลย
มันลิงอยู่อ่ะพี่เล่นเลย โอ้
อ้าวเฮ้ยแบกว่ะ
เจโด
เยเดอร์เอาหมด
ตามตา
ขำหมด เอาหมด
โด
รู้ใจเอาหมด
โอ้ย
เอ้ยเอาหมด
เกียร์ดิกูมันเป็นไหนวะ
เอาหมดพี่พายเอาหมดเพื่อผู้ยาที่ไม่แตกพี่พายเอาหมด